บาบาเบลลี่
สวัสดีครับเพื่อนฟังแฟมิลี่นะครับใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะพานะครับ ทุกคนมาเล่นเกมอะไรครับ PUBG คือไม่มีใครเคยเล่นเลยปาก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ แต่ว่าเราจะพาทุกคนนะครับ มาเล่นกันดูครับว่าเป็นยังไงครับ PUBG นะครับ คือแบบว่าก็คือเข้าเกมกันก็ยังแบบว่าผิดๆถูกๆอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงสร้างห้องยังไงนะ แต่ว่าเราจะเล่นแบบกันง่ายๆ ก็คือแบบว่ามันจะเป็นแบบคลาสสิกก็คือเข้าไปเล่นเกมได้เลยแบบเหมือนเริ่มเกมได้เลย ซึ่งต้องลองดูนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองกดพร้อมๆกันนะ โอเคไหม
สามอย่าเพิ่ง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 นะ กดพร้อมกันถ้ามันมาแล้วก็กดเลยนะ กด กดเลยตาม
อะไร
นี่ไง เจอไหม เจอน้องเพร์ลไหมป๊าป๊า
ไปไหนอ่ะ
เจอน้องเพร์ลไหมน้องเพร์ลลงมาแล้ว
เราไปลงตรงไหนล่ะลูก
ลงตรงจีน่ะ ตรงจีตรงเนี้ย
ไหนนี่เหรอ
ตรงเนี้ยใช่ เดี๋ยวจะมาเจอกัน
ผมพามยังไม่เข้าเลยสงสัยรอนานรอคู่นานอืมคือถ้ากดพร้อมกันเมื่อกี้เนี่ยก็จะเข้ามาพร้อมกันมันยังสร้างห้องไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนป๊าเข้าไปดูว่าสร้างห้องมันต้องใช้การ์ดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เข้ามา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 ยัง
ไหนอะ
เข้ามายังนัวจะลงตรงนี้ไม่จะลงตรงนี้
ไหนเพออยู่ตรงไหนไปมัน
พี่พ่ออยากขี่รถพาม้
น้องลงมาแล ว
พี่พ่ออยากขี่รถพาม
เห็นไหม เห็นน้องเพร์ลไหม
พี่พ่ออยากขี่รถพามนะรถพามมีหลายคัน
เห็นน้องเพร์ลไหม ป๊าป๊า
ลงแล้วเนี่ยไปลงแล้วเนี่ย
นี่ไงเจอละ
พี่พ่ออยากขี่รถพามนะ
นี่ไงเจอละเจอละเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
อยากขี่รถพามนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นทีมเหรอลูก
นี่น้องเพร์ลเอาร่างตัวเองมาอยู่ตรงนี้แล้วอาป้าหาร่างน้องเจอไหม
นี่ไงมันมีเลขบอกอยู่ข้างบนนี่ไงลูกปลาน่าจะเป็นเลขสามไม่ปลาเลขสองของเพอจะเป็นเลขสี่ของพาม
Get in the car.
ทำไมคิวรอนานจังเลยลูก
ต้องเอาต้องเอาป๊ากับพี่โฟต้องออกเข้าใหม่
เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เข้าร่างนะอาป้าอยู่ไหนอ่ะต้องหุบเขาเหรอ
Get in the car.
อาป้าเดี๋ยวเดินไป อยู่ไหน
อะไรลูก
อาป้าอยู่ไหนนึกว่าหาย
ทำไมอยู่ไหนอะคืออะไรอยู่ไหน
I need consumables.
อาป้าอยู่ไหน
เราต้องไปตามเนี่ยก่อน
อืม
อันนี้คืออะไรคือกวางเอามาทำไมกวาง
เราจะเข้าในโหมดกลาง
ใครยิงเพออะ
ป๊าป๊ามาช่วยหน่อย
แล้วต้องเอาปืนอยู่ตรงไหนล่ะ
เราต้องยิงเพื่อน
Help!
โอ้ยป๊าป๊าช่วยด้วยน้องพอตาย
I need consumables.
ช่วยด้วยน้องพอตายป๊าป๊าน้องอยู่ข้างหลังป๊าป๊า
นี่ไงป้ากำลังเข้าไปนี่ไงป้ากำลังไปนี่ไง
ป๊าป๊าเดินข้ามแล้วน่ะ O P E A R L ป๊าป๊าเดินข้ามมาแล้วป๊าป๊าต้องตรงถอยหลังไปฝั่งนี้
ใช่นี่ไงป้ากำลังมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยป้าไม่มี
ป๊ามาช่วยหน่อยช่วยน้องมันก็ลดคิวแล้วนะ
มา
I need consumables.
มาแล้ว
รีบช่วยเลยรีบช่วยรีบช่วย
ป้าต่อยเลยป้าไม่มีปืนป้าต่อย
รีบช่วยรีบช่วยรีบช่วย ช่วยช่วยน้องเพอก่อนช่วยน้องเพอก่อนป๊าป๊า
นี่ป้ารักษาพยาบาลอยู่ไง อ่ะนี่ไง
โอเคได้ละ เดี๋ยวขอออกร่างกวางก่อนได้ไหมอ่ะ
อ้าวป้าได้ปืนแล้วเนี่ย
ขอออกร่างกวางก่อน
ออกทำไมอ่ะ
กลัวเพื่อนมายิง
ป้าได้ปืนแล้วเนี่ย เนี่ยเราต้องไปกับเพื่อนเพื่อนดิเนี่ยเรามีทีมอยู่เนี่ยเลขสามเนี่ยเพอเพอมาสิ
แป๊บนึง
อ้าวเพอไปไหนล่ะ
แป๊บนึงนำนั่งไปเดี๋ยวมันจะเข้า
อ้าว
ร่างก่อน
อ้าว
ขอเข้าร่างก่อน
ไปเพอไปอยู่กับกวางทำไมอะลูก
เข้าร่างก่อน
นั่น
อาป้าไปโจมตีให้หน่อยน้องผมไม่มีมีดไม่มีแต่โอ้ไปหยิบดีกว่าไปหยิบไปหยิบ
โอ้เดี๋ยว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 ขอขอไปเอาลูกปืนก่อน โอ้ไม่ใช่ลูกปืนนี่หว่า โอ้โหงงไปหมดแล้วตอนนี้ป้างงไปหมดแล้วปืนอะไรเป็นปืนอะไรเนี่ย
เฮล เฮลมี เฮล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 อยู่ข้างหลังเฮลเฮล
ป้ายิงไม่ได้อะเพราะว่าป้าไม่มีลูกปืนอ่ะแล้วเพื่อนเพื่อนต้องเอาปืนจากที่ไหนมาครับ
เราต้องใช้มีดก่อนไม่ใช้มีดก่อนต้องเดินไปใกล้ๆอ่ะ
ทำไมพี่เพอโดนยิงบ่อยจังเลย
บ้าครับ
ครับ
บ้าออกเข้ามาก่อนได้ไหมอยากเข้าร่วมแล้วอ่ะ
ได้นี่ไงนี่ไงป้ากัน อ่าเดี๋ยวไปรอก่อนรอก่อน
เขาชอบยิงน้องเพออ่ะ เอือตายแล้ว
สิเอาสิ
Footsteps detected.
ออกร่างกวางไปทำไมลูกป้างง
น้องเพอตายแล้วอ่ะมันก็จะมามันก็จะฆ่าเราไม่ได้ ไม่ต้องไปชุบแล้วไม่ต้องไปชุบ
ไปไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไงจะไปไหนนี่ไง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 นี่ อืม
มามาดูป๊าป๊าก่อน
อ๋อนี่ไงคือป้าก็จะได้ปืนของเขาเหรอ
ป๊าป๊ามาแปลงร่างมาเป็น robot แล้ว
เอ๊ะป้าเข้าใจแล้วเนี่ย
ป๊ามาแปลงร่างเป็น robot แล้วเดี๋ยวน้องพ่อ เดินไปหา
I need consumables.
อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหน
I need consumables.
มาไป แป๊บนึงเดี๋ยวไปหาใกล้ถึงแล้ว เป็น robot
ของพามมันจับคู่ไม่ขึ้นอ่ะลูก ปาว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยพาม ต้องเป็น Arena อันนี้พาม นี่ นี่ไงพามไปกดตอนแรกพามน่าจะไปกดผิดนะลูก
ไม่มี ยังไงป๊าป๊าน้อยอยู่ข้างหลังป๊าเห็นไหม เห็นไหมอยู่ข้างหลัง
มามาสิ
เห็นไหมน้อยอยู่ข้างหลัง กลายเป็นระเบิดไปแล้วตายแล้ว
มาแย่งล่ะพี่เพอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
I need consumables.
มันจะฆ่าน้องวัวไม่ได้ ป๊าป๊า อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปจากตรงนั้น
ไม่มี
กวางยิงกวางได้ไหมยิง
กวางไข่
ยิงกวางได้ไหมยิงกวางได้ไหม ยิงกวางได้ไหมมันกระโดดสูงอ่ะ
แล้วเพื่อนๆเราไปไหนหมดแล้วล่ะ
Get in the car.
เอ้า
เพื่อนๆเรามีสามคน
เอ้า
น้องพ่อตาย น้องพ่อตาย
แล้วเราจะไปที่ไหนล่ะทีเนี้ย เฮ้ย
ป๊าป๊า
กำลังจำกัดพื้นเออนี่ไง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 
เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมา
ข้างหลัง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  นี่
เดินตามมา
ป๋ายิงแล้วข้างหลังเนี่ย
I need consumables.
ไม่อันนั้นน้องเพอ
ไม่ใช่ข้างหลังเพอมีข้างหลังเพอนี่ไงผู้หญิงคนเนี้ย
เราไม่เห็นเพื่อน
นี่ไงคนนี้ไง
ไม่ต้องไปช่วยเขา
พาเฉือนเลยนี่พาเฉือนเลย
ไม่เห็นเพื่อนอ่ะ เราไม่เห็นเพื่อน
รอแป๊บนึงนะครับ อา reset ให้ใหม่
ป๊าฆ่าเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่มีแล้วอ่ะเพื่อนมีแค่สองคนอ่ะ ไม่ใช่สี่เพื่อนมีสามคนเดินตามมาเดินตามมา เดินตามมา มันต้องเข้าบ้าน
ไม่ใช่พี่เพอเราต้องแบบไป เราจะต้องแบบไปฆ่าคนพี่เพอ
ป๊าอยู่ไหนอ่ะเอาเข้าบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวอะไรสินู่นฝั่งนู้นป้าเห็นคนอยู่ฝั่งนู้น
อ่า รอก่อน
นะครับแป๊บนึงนะครับ น้องพามาเล่นเครื่องกันปลาก็ได้มา มา อ่ะ มา
เล่นเองนะ
อ่า เออปาได้ปาปาให้พามเล่นเลย อ่ะพามเล่นเลยพามเล่นเลย
เล่นไม่ถืออ่ะ
อ่ะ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่อ่ะ อ่ะโอเค
วัวแบบมันรั่ว
โซนสี
ไม่ว่าหรอก
นี่พ่อมันอยู่นี่
ฟ้าแล้ว
เฮ้ยอย่าไปยิงดิ <laughs> อย่าเพิ่งไปยิงอย่าเพิ่งไปยิงอ่ะเดี๋ยวปาช่วยแบบช่วยหันหันให้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่หน้าบ้านเหรอ
จะมีคนมาหรือเปล่าดูก่อน
อาป้า
ฟาร์ม
อ่ะทำไมพี่เพอเป็นตัวนี้ล่ะ
น้องเขามาฆ่าร่างนี้น้องเขาตายแล้ว
อ่า อย่าไปยิงพี่เพออย่าไปยิงพี่เพออย่าไปยิงพี่เพอ
มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้น้องเขาไม่ตายน้องเขาตายอยู่แล้ว
อืม เนี่ย
number สี่ไม่มีแล้ว number สี่ไม่มีแล้ว
อย่าไปอย่าไปยิงดิเดี๋ยวปืนหมดนู่นน่ะลูกปืนหมดแล้ว
ลูกบัวหมดไหมอ่ะ
เข้าไปดูกระสุนในบ้านก่อนมีกระสุน
อ่า
หมดหมดไหมอ่ะ
ไหมถ้ามีเดี๋ยวให้ตามมา
กำลังจะหมดเนี่ยลูกลูกปืนลูกปืนเหลือสามสิบลูกเอง
เดินตามมาไม่รู้จะมีกระสุนไหมเดินตามมาจิ
พี่พ่ออยู่ไหน
ป๊าป๊าว่าต้องเดินไปตามโซนอื่นเพราะว่าเพราะว่าคนอาจจะอยู่โซนอื่นก็ได้
โอ้ยน้องเดินป้าเดินตามมาดิ
กระโดดอ่ะ
เดินตามหมายเลขหนึ่งมา
กระโดด
เดินตามหมายเลข
ทำไมทำไมตัวเพอมันเป็นเพอตายแล้วไงตัวเพอมันเป็นไอเนี่ยมันเป็นแบบ
I need consumables.
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ดำอ่ะ ใช่เหมือนเพอตายแล้วหรือเปล่า
I need attachments.
โอ้ย
เนี่ยอยู่ห่างจากคุณเพียงห้าสิบสามโซนเขาบอกว่าโซนฟ้าเขาบอกว่าโซนฟ้าลูก
นี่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  โซนฟ้ามามามา
อืม
โซนฟ้า
ไม่ใช่พี่เพอพาเดินไปเดินมาไปตรงไหนพี่เพอ
เฮ้ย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 ทำไรอ่ะ
อ๋อเราพา
คาน
พาเดินไปนู่นเลยเดินขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
คานก่อนนะ
มันอยู่ข้างบน
ไม่คานนี่ไม่คานนี่นู้นไปทางนู้นพาไปทางนู้นเร็ว
เฮ้ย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 พามเขาถอยหลังไปถอยหลังไป เอาต้องขึ้นไป
นู้นไปทางนู้น
โอ๊ยพามรีบพามกระโดด
อุ้ย โซนสีฟ้าต้องเราเขาอ๋อเขาบีบโซนเขาบีบโซนเราจะต้องรีบไปไม่งั้นเราตาย
น้องไม่ตาย
เนี่ยเขาบีบโซนแล้วเนี่ยเราต้องต้องไปทางนู้นน่ะพาม ต้องรีบเดินเข้าไปให้มันหลุดโซนรู้ไม่งั้นเราตายนะ
ทางนี้เหรอ
ใช่
ใช่ต้องรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปเพราะว่าเดี๋ยวหลุดโซนถ้าหลุดโซนปุ๊บตาย
น้องพอยังไม่หลุด
เอ้าโอ้โหต้องไปนู่นเลยนู่นน่ะ
น้องพอตายแล้ว
เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยเขาบีบเขาบีบโซนแล้วเขาบีบโซนแล้วไปสิไปสิไปสิเดินไปเดินไปเดินไปอย่าให้หลุดโซนสีฟ้าหลุดโซนสีฟ้า
วิ่งไหม
น้องเข้ามาแล้ว
วิ่งไง
พามเข้ามาแล้ว
เอ้า
ป๊าป๊าน้องมาแล้วน้องเข้ามาแล้ว
ยังยังยังไม่มา
นี่ไง
อ้าวน้องเข้าแล้วเหรอ ไม่เป็นไรให้น้องเล่นของป้าไปก่อน โอ้โหยังอยู่ตรงนี้อะพามจะทันไหมเนี่ย เขาบีบโซนเขาบีบโซนวิ่ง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 โอ้โหเลือดลดแล้วเนี่ยเลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
จะเรียกเขาตัวเองอ่ะ
เลือดลดแล้วเลือดลดแล้วเลือดลด
จะเรียกเขาตัวเองอ่ะ
อ่าเลือดลดแล้วเลือดลดแล้วอ่ะ
ไป
อ่าไปไปโอเคโอเคเอามา โอ้โหปลาไม่น่าจะทันแน่ๆเลยเนี่ย
น้องไม่รู้
ปลาโดนบีบโซนแล้วเนี่ย
ไปอยู่ไหนจะพาไปหา
โซนอยู่ไหนอ่ะยังไม่รู้โซนเลยอ่ะ
ไปอยู่ไหน
นี่ไงลูกหนูต้องไปตามทางเนี่ยต้องไปเข้าตรงนี้นี่เราอยู่โซนนี้กันอยู่เลยยังไม่หลุดเลยเนี่ย
น้องอยู่สี่
อืม
งั้นเข้าไป
ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนเดี๋ยวพาไปหา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โหเราอยู่นอกโซนผู้เล่นอ่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
มาตัวเออี
ป้ากำลังวิ่งไปอยู่ป้าอยู่หมายเลขสองไง
กำลังมาหาป๊านี่
พาไปด้วยเออจะมาเออ
โซนมันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ แล้วเดินถอยหลังมาทำไมก็ไม่รู้
โหป้าตายแน่เลย ป้าตายแน่เลย
อ่ะป๊ามาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆกำลังเดินไปหาป๊า
ป้าอยู่ไกลมากเลยอ่ะมันไม่ไหวเนี่ย
เดินมาแล้วเดินมาหาป๊าแล้ว
ป้าอยู่ไกลมาก
มาค่ะพาอยู่ใกล้ๆตัวสีแดงอ่ะ
อืม
ทำตัวไม่ได้ ว้าย ว้าย
ป้าจะกำลังจะตาย
ป้าค่ะพาจะไปหา
เพราะว่าป้าหลุดโซน
เดี๋ยวมาเดินไปช่วย
เพราะป้าหลุดโซนอ่ะ
พี่เพอ พาจะไปหาพี่เพอ
มันชุบเพื่อนได้ไหมเนี่ย
พี่เพอมาช่วยพาหน่อย
แปลว่าเราอาจจะต้องแก้มือใหม่นะเนี่ย
พี่เพอตัวสีแดงมันตามพามา โอ้ยโอ้ย
คุณได้รับ damage จากโซนสีแดง
นู่นนู่นนู่นใกล้ถึงแล้วน้องพอใกล้ถึงแล้ว
Help!
ตายแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โห
อาป้าเดินมาใกล้ๆน้องเพอ
แบต พาหมด
ไปไหนอะ
แบตพาหมด
แบตพังหมด <laughs> เดี๋ยว
แม่คืออาปาก็ได้
ชาร์จไปก่อนชาร์จไปก่อนชาร์จเข้าไหมชาร์จเข้าอยู่เดี๋ยวรอก่อน
ให้อาปา
กำลังเดินไป
ให้อาปา
อาป้า
มามา
ถอยหลังมาดีน้องจะเดินไปชุบ
ถอยหลังไปได้ยังไงถ้าถอยหลังไปไงปลาก็ตายอยู่เพราะว่าเพอตายไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะชุบได้หรือเปล่า
เนี่ยป้ากำลังคานไปอยู่เนี่ยให้มันหลุดโซนเนี่ยมันไม่หลุดโซนเนี่ยมันอยู่นอกโซนนะลูก
ข้าชุบ
น่าจะไม่รอด
ไม่งั้นดับสิตุยไปแล้ว
อืม
เพราะพี่เพิร์ม
อืม
คือเราไม่เคยเล่นแล้วพี่เพิร์มบอกว่าให้วนเวียนอยู่ที่บ้านเราก็เลยวนเวียนอยู่ที่ที่บ้านเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยเหมือนเขาต้องไปตามโซนเนี่ย เห็นปะ เขาบีบโซนเรา
เขาจะบีบโทรโทรเราทำไม
Search for vehicles.
ไม่ไหวแล้วตาย
อ่ะ เขาจะบีบโทรเราทำไมอ่ะ
ป้าตายฮะเพราะว่าเขาจะให้เขาให้เราเข้าไป
Don't I'm recalling a teammate.
ช่วยกันไง
Teammates can still recall.
ป้า
อ่ะ
Marked a location.
น้าลงมาเกินป้าแล้วใส่
Marked a location.
โบ
ร่ม
Marked a location.
พัง
อ่ารอรอ
ป้าไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วลงโซนบ้านตรงเนี้ย
Someone has been here.
โซนบ้านตรงเนี้ย
พี่พ่อจะพาไปขี่รถเอ
นี่ลงตรงบ้านเนี่ยครับลงตรงบ้านเนี่ยครับลงตรงบ้านเนี่ยลูก
ง นี่เหรอ
ตรงนี้ห้าจุดเจ็ดเลย
เดี๋ยวดูนะเขาจะมีแบบว่าเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะบีบโซนเข้าไปอีกนะอย่าไปไกลนะ เจอเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะมีเพื่อนอยู่ มีปืนอยู่นะอย่าอย่าอย่าโยนทิ้งไปนะ
สวัสดีใครอ่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะป๊าป๊ามันเบอร์สี่ใช่ไหม
เนี่ยชื่อพี่เพอนะชื่อพี่เพอ
ป๊าป๊า number สี่ใช่ไหม
เพอสี่ป้าสอง
I need consumables.
เนี่ยตามเพื่อนไปตามเพื่อนอย่าไปยิงเพื่อนดิลูก
ไม่อ่ะ
น้อยเราเจอมอเตอร์ไซค์เลย
นี่อะไรปืนหรืออะไรเนี่ยข้างหลังเนี่ย ข้างหลังอะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ข้างหลังเนี่ยพามเข้าไปดูข้างในสิ
I need consumables.
นี่ไง นี่อะไร
น้อยเจออุปกรณ์แล้ว
อ๋อไม่ใช่โอ้นี่ไงปืนเต็มเลย
ไม่รู้
มีหน้าไม้มีปืนด้วย พามต้องตามเพื่อนไป
ตาแม่ตา
ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลัง
นี่ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
อันนี้พี่เพอนี่พี่เพอ
พี่พ่อขี่พ่อเดี๋ยวพ่อขี่รถ
ขี่ไม่ได้มัน
พ่อขี่รถไม่ได้
เดินตามมา
ขี่ไม่ได้ แล้วเพื่อนไปไหนอะพามต้องดูเพื่อนด้วยดิ
แล้วขี่ แล้วขี่รถคันสีเหลืองก็
นู่นเพื่อนไปนู่นแล้วเราตามเพื่อนไปนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหลุดโซนอีกนะ
ต้องตามเพื่อนไปอ่ะ
นี่ป่ะนี่ป่ะรถนี่ป่ะ
เอาเอาเอาได้อยู่
ขี่ได้ป่ะขี่ได้ไหม
ป้าขับลำไม่ต้อง
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนเดี๋ยวเดินไปขี่มอเตอร์ไซค์ก่อน
ขับได้นี่ไง เนี่ย
มาเมียน
หารถยนต์ไม่เจอขอขึ้นไปด้วย
อ้าว
เบะ
มันขึ้นได้อีกคนนึง เดินมาอยู่
I need consumables. I need consumables.
อ๋อมันนั่งได้พี่เพอมันมีมีปุ่มนั่งให้พี่เพอนั่งให้พี่เพอนั่งมันมีปุ่มนั่งอยู่พี่เพอมาใกล้ๆนะแล้วพี่เพอกดนั่ง
เร็ว
อีกสิบนาทีไป
โอเค อืม
อีกสิบนาทีไปสิ เดินไปเข้า
พามไปสิ
ไปฝั่งนี้ถอยหลังถอยหลังถอยหลังกำลัง
เดินหน้าเดินหน้า
อุ้ย
จำกัดพื้นที่
เอาพามไม่พาม เขาเขากำลังจำกัดพื้นที่พาม
ต้อง
เหรอ
เอาขับตรงไปขับตรงไปนู่นตรงตามเพื่อนไปนี่
อันนี้มัน
นู่นเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เกินขีดสีเหลืองแล้ว อันนี้มันเกินเขตสีเหลืองแล้ว
เบาก่อนเบาก่อนนั่น <laughs> พามไม่ฟังฟ้าเลยเอ้ยขับขับใหม่เอาพี่เพอขึ้นมาพี่เพอขึ้นมา
โอ้ย เดี๋ยวหนูอยากลองขับบ้างน้องขับดีกว่าน้องขับดีกว่าน้องอยากลองขับบ้างอ่ะ
พี่เพอขึ้นมาพี่เพอขึ้นมาดิพี่เพอขึ้นมา พี่เพอขึ้นมาเร็วฟ้าขับเองพี่เพอขึ้นมา
I need consumables.
ไปไหมคะ
อ่า
ขับดีๆ
ก็เขาอยากว่าป๊าไม่คุยอ่ะ
สามตายแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวป้า
I need consumables.
บ้าขับเร็วๆนะอยากว่าป๊าไม่คุยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
แล้วมันจำกัดพื้นที่
มีศัตรูตรง
โอ้มันมีคนโดดร่มลงมาด้วยนะป้าเห็นคนโดดร่ม
โย่ไปโย
จริงๆเราอยู่บนเครื่องบินแล้วก็สบายดี
บ้านนู้นนู้นนู้น
เขาไปยิงกันตรงไหนเนี่ยป้ายังไม่เห็นเลย
ไปตรงนู้นเหรอ
นู่นนู่นสามสามสามเดินไปหาสามสิ
นู่นนู่น
เราจะไป
หนึ่ง หมายเลขหนึ่งอยู่ข้างๆเราอะ
บ้า
อืม
หมายเลขหนึ่ง
น้องถือปืนเอง
บุญบุญไม่
อืม
ไม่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 ทำไมป๊าไม่อยู่
นู่นนู่นนู่นเจอแล้ว
อยู่อยู่ล้ออ่ะทำไมป๊าไม่
นู่นเลขสามอยู่นู้นใช่ไหม
ทำไมป๊าไม่อยู่ล้อ
เราต้องไปสมทบเราต้องไปสมทบ
ทำไมป๊าไม่อยู่ล้อเลยอ่ะ
สมทบก่อนสมทบไอ้ยป๊าอย่าออกนอกเขต
ไหนเขตอ่ะ
เขตอยู่ข้างนอก ต้องเข้าบ้านต้องเข้าบ้านมาเก็บกระสุนก่อน
นี่เหรอ
เออเก็บกระสุน
บ้านนี้เหรออ่าอ่า อ่าโอเคพามออกจากพาหนะเอา ไป
เดี๋ยวมาเก็บกระสุนตามบ้าน
ป๊าค่ะแต่ก็เรา
เขาไปยิงกันตรงไหนเรายังไม่เห็นเลยว่าเขาไปยิงกันตรงไหนเนี่ย
นี่นี่นี่
ป๊าค่ะ
เรา
อืมอืมอืม
ไม่มีคาถูนะ
นี่มีของมีกระสุนมีนี่นี่ไงนี่ไงกระสุน
ศูนย์
โอเคข้างนี้ข้างนี้ข้างขวาข้างขวามีอะไรเนี่ยเสื้อเสื้อเกราะเสื้อเกราะโอเคใส่เสื้อเกราะแล้ว
เฮ้ยใครยิงน้องเพออ่ะ
เฮ้ยระวังข้างหลังข้างหลังมีคนมา
เฮ้ยมันมันมีคนยิงน้องเพออ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะพี่เพอยิงดิ เอ้ยบูบูพี่เพอพี่เพอยิงซ้ำพี่เพอซ้ำพี่เพอซ้ำ
อื
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคพี่เพอยิง
ม
ขนาดไม่มีคนเลย
ได้ด้วย
ขนาดไม่
ของเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่มีคนเลยนะ
อ๋อมันเอาของเขาด้วยด้วยมันมีแบบว่าถ้าเรายิงตายปุ๊บแล้วก็เอาของเนี่ยพี่เพออยู่เลขสี่พี่เพออยู่เลขสี่
พี่เพอ
เอามาเก็บเอามายิงเพื่อน
เร็ว
อ่ะพี่เพอเอาพี่เพอไปไหนละ
เฮ้ยมีคนตาม
ใครอ่ะ
น้องเพอเองน้องเพอเอง
ก็ต้องพามเนี่ย
มาเก็บของตรงนี้ดิ
ไม่รู้เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าดูแมปหน่อยว่ามันเพื่อนอยู่ตรงไหนอีกอ๋อเพื่อนอยู่โซนนี้แหละ
มาขอคางก่อน น้องขอคางอยู่
ปิด คอคา คอคา คอคา
ถูกกำจัดหมดทีม
ใครจำกัดอ่ะ
ฮะ
นะมันขึ้นว่าถูกกำจัดหมดทีมอ่ะ
บ้านครับแต่ก็อยู่ในบ้านอืมเขาจะบีบโซนเราไหมอ่ะ
มานี่มานี่อย่าออกไปจากโซน เราต้องบีบโซนไปฝั่งนี้
เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปเนี่ยอ่า
ตรงนี้ปลอดภัย
ป้าครับ
ขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถ
ไหนรถอะลูก
ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นู่นกัน
รถอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรออยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เอาวันนี้ก็ได้เอาวันนี้แทนก่อน
อันนี้มันรถยนต์นะอันนี้รถยนต์นะ
เอารถยนต์ไปก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเราขับเอง
โอ้ย
นั่งนั่งนั่งเอาเพื่อไปไหนแล้วน้องยังไม่ขึ้น
โอ้ย
ถอยถอยถอย
เลย
ออโต้
เอา เอา
พี่พลบาขับเอ
เอา
เอ้ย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 
พี่บาขับเอ
แล้วพี่เลยพี่เพร์ลบอกพี่เพร์ลขับเป็นพี่เพร์ลขับไม่เป็นเลยพี่เพร์ลเหยียบอย่างเดียวเลย
พี่พลบา
ขึ้น
นั่งนั่งนั่งพามนั่งพามนั่ง
ขับ อาจารย์ครับ
ให้พี่เพร์ลขับพี่เมื่อกี้พามขับมอเตอร์ไซค์แล้วพี่เพร์ลขับรถยนต์
เอาแป๊บนึง
อยากขับอะ
อ่า
อยากขับอะ
เอาเล่นเล่น
อยากขับ
ไม่ไม่ไม่งองแงไม่งองแง
แหวะ ไปเคาะครั้งอีกทีหนึ่งไหม
อยากขับอะ
อ่าพี่เพร์ลพี่เพร์ลขับขับดีๆสิ
ออกก่อนดีกว่าออกก่อนออกก่อนขอออกก่อน
เอาขับเองเอาไปขับสิเอาขับสิอ่ะอ่ะขับเลยอ่ะอ่ะจะขับไปไหนขับเลยอ่ะ
พี่เบิร์ด
เปิดหีบก่อน
เดี๋ยวรอก่อน
อุ้ยพี่เพร์ลได้ของเต็มเลย
เฮ้ยตรงนี้มีของเยอะเลยอ่ะ
พี่เพร์ลของเต็มเลยอ่ะพาไปเอาพาไปเก็บของเร็ว
ใครใครมาเคาะคลังอ่ะ
พาไปบอกก็พี่เพร์ลเคาะเมื่อกี้นี่ไง พามเก็บดิเข้าไปเก็บ เนี่ยเต็มเลยเก็บให้หมดเลยเนี่ยปืนปืนเก็บ ให้หมดเลย
I need consumables.
อืม
เขาจะบีบโทรเรานะ
โอเค
แต่ก็เราอยู่ในบ้านแล้วเขาจะบีบโทรเราไหมอ่ะ
หยิบปืนดีกว่า
เขาจะบีบโทรเราไหมอ่ะ
อืมตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนหมดเดี๋ยวดูก่อนสิ ไหน สามสามอยู่นู้นน่ะจริงๆเราต้องไปหาสามนะให้สามไปช่วยสามดิ เนี่ยขับรถไปช่วยเลขสามอ่ะ
สามอยู่ไหนอ่ะ
เอาอีกสิบวิจะจำกัดพื้นที่แล้ว
ป๊าพี่พลรีบๆไป ป๊าขับมาหน่อย ป๊าขับไม่เก่ง
ก็นี่ไง
ไปกำลังจะกัดพื้นที่กำลังจำกัดพื้นที่
พายังไม่ได้ป๊า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตรงนี้ปลอดภัยแล้ว
สามอยู่ตรงนู้น
ป๊าป๊าตรงนี้ปลอดภัยแล้ว
ใครบอกว่าปลอดภัย
เออจริง
มันปลอดภัยได้ไงอ่ะ อยู่ตรงวงกลมเหรอปลอดภัย
ต้องอยู่ตรงกลางวงกลม
ไม่ ไม่ไม่มันอยู่เราอยู่ในโซนตรงนี้อยู่ไง เราต้องไปช่วยเลขสามสิ
นี่ ป๊าครับแล้วก็โตไปอ่ะทำทำขับเก่งแล้วก็โตไปอ่ะ
เลขสามตายเหรอ เลขสามกับเลขหนึ่งอยู่นู่นอ่ะ
แล้วก็โตไปพาเก่งมาก
สองกับสี่อยู่นี่
พาเก่งนั่นน่ะ
นู่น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 
หนึ่งกับสามไปช่วยหนึ่งกับสามก่อน
นู่น เราต้องไปเราต้องไปช่วยหนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสามอยู่นอกเขตนะ อันนี้เกินจะเกินเขตแล้วนะ
ไม่ไม่นอกเขตไม่นอกเขตเขาอยู่ตรงบ้านนี้พอดี
มีคนกำลังขี่รถอยู่นิด
เบรก
เบรก
เบะ
ออกจากคันมาอย่านะ
ออกออกมาออกมาออกมา
อันนั่งเพื่อขอ
เออ
ไป
ขอไปชูบ้างขอไปชูบ้าง
นู่นไปเร็วไปเร็วไปเร็วนู่นไปช่วยหนึ่งกับสาม
เขาไม่ช่วย หนึ่งคำถามเจ็บพัง
หนึ่งกับสาม เอ้ยพี่เพื่อขอลองคุยบ้าง พี่เพื่อขอลองช่วยบ้าง
ใครคานอยู่มีคนคานอยู่
พี่เพื่อขอลองช่วยบ้างสิพาม
โว้ เขาแปลกันแล้ว
แสดงว่าเขายิงแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย
นี่พี่พอมาหยิบเสื้อ
อ่ะ
เอาแล้วรถเราอ่ะ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วนะ อีกสามสองวิสองวิก็จำกัดพื้นที่แล้ว
รถเราอ่ะ
พาม
อีกสองนาทีจำกัดพื้นที่
รถเราอยู่ไหน
ต้องไปอยู่ตรงกลางบ้าน
พามต้องเข้าไปอยู่กลมๆเนี่ย
ต้องเข้ามาอยู่ตรงกลาง
กลมๆอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยนี่แหละเขตพื้นที่กลมๆนี่แหละถูกแล้ว
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
นี่เหรอ
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
ตรงกลาง
มันจะ
ต้อง
บีบ
สี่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 
กลับหลังกลับหลังมานิดนึง
แต่ก็เราอยู่ในบ้านเขาจะบีบทุนเราได้ไหมอ่ะ
โอ้มีของ ไม่ได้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 มีชนได้
ต้องเข้ามาตรงกลางตรงเนี้ย
ได้เหรอ ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยใครยิงพาม เฮ้ยระวังนั่นไงนั่นไงพาม
ไปยิงให้หน่อย
เรียบร้อย
ทำตายเหรอ
ซ้ำ
ยิงทำเลยป้า
เข้ามาอยู่ตรงกลางก่อน
ซ้ำเลย <laughs> ป๋าซ้ำป๋าซ้ำ
ป้าคะแล้วก็
นะ
มอเตอร์ไซค์ป้าขับไม่
อ่ะ
อืมรถอันนี้
เดี๋ยวไปเก็บของสิ
ต้องมาอยู่ตรงกลางพี่เพอต้องมาอยู่ตรงกลาง
แต่ก็รถยนต์พาขับเองนะ แต่ก็รถยนต์
โอ้โหของเต็มเลย ของเต็มเลย
ป้าคะแล้วก็รถยนต์พาขับเองนะแล้วก็มอเตอร์ไซค์พา
อีกหนึ่งนาทีจำกัดพื้นที่
ให้ป้าขับนะ
โอเค อ่ะ
แล้วพี่บัว
เข้ามาในเขตกลุ่มเลย
ต้องอยู่ในเขตกลมๆตอนนี้เราก็อยู่ในเขตกลมๆ
อยู่ หมายเลขสามตามน้องเพอมาเหมือนหมายเลขสามตามมาเลย
พี่เพอพี่เพอตัวไปเลยนะเขาจะไม่ชุบ
ทำไมพี่เพอจะ
มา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 
อีกสามอีกสามสิบวินาทีจะจำกัดพื้น
ไปตัวไหน ไปตัวไหนปะ
ไปตรงบ้านนู้นไปตรงบ้านนู้นตรงบ้านนู้น
เมื่อทุก
อ่ะไปตรงบ้านนู้น
I need consumables.
ฉันต้องการการยา
เขาจะบีบเรา ไหม
ไปทางนู้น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 
เม็ดห้าสิบเจ็ด
อืม อืม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่เพร์ล พี่เพร์ลวิ่งอยู่น่ะ
เขาจะบีบ
พี่พอเข้ามาเขตตรงกลางก่อน นี่ก็เขตตรงกลาง
เอ๊ะ
เบ
I need consumables.
พี่เพื่อน
อันนี้ตรงกลางแล้ว
ขึ้น
Someone has been here.
กำลังจำกัดพื้นที่
คุณพี่ คุณ
เพื่อนไม่ขึ้นเพื่อนไม่ขึ้น
ไม่ใช่พี่เพร์ล
พี่เพร์ลไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่ตรงนี้เลยพี่พอคิดว่าปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวก่อนดูดิเนี่ยโซน
ขอออกร่องกวางก่อน
โซนมันแคบลงเรื่อยๆนะ
ไปหาพี่เพร์ลดีกว่า พี่เพร์ลอยู่นู่นเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่พี่เพร์ลพี่เพร์ลหมายเลขสี่
ชีเหรอ แล้วอยู่ไหน
พี่เพร์ลเขาคือหมายเลขสี่หมายเลขสี่อยู่ไหน มองไม่เห็นอะ
บ้า
นู่นพี่เพร์ลอยู่ข้างหลังนู่นเลขสี่นู่นน่ะ
เข้าล่าง
พี่เพร์ล
เราต้องไปหาหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามเพื่อที่จะช่วยกัน
มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบ
อ่ะแล้วพี่เพร์ลไม่ขึ้นอ่ะ
ไปเลขหนึ่งกับสาม
อ้าวแล้วพามลงทำไมลูก
ไปหาเลขหนึ่งกับสามให้น้อง
ไปตัวไหน ไปตัวไหน
สามอยู่ข้างนอก
ไปตัวไหน
อยู่ในเขตพื้นที่สามอยู่ข้างหลัง
อีกสองนาทีจะจำกัดพื้นที่ไปแล้ว อารุคลาเหรอ
อืม อยู่แถวๆนี้แหละ
I'm out. Need ammo.
แต่ป้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
นิดฉันต้องการ
นี่แหละกลางๆนี่แหละกลางๆนี่แหละแถวๆนี้แหละ
จะชนบ้านมันเลย
น้องหมายเลขสอง
อืม
น้อง
พามจะหลุดวงกลมแล้ว
มาค่ะแล้วก็เราอยู่ในกรมอ่ะ
นี่รถคันนี้รถคันนี้รถคันนี้ นี่รถคันนี้รถคันนี้
เฮ้ย แล้วคนนี้มาขับยากนะ
รถคันนี้นั่งได้แค่คนเดียวนะ
เดี๋ยวเอ้ยข้างหลัง
ใช่อ๋อนั่งได้คนอีกนั่งได้อีกคนนึง
มาอันนี้ มาขับยากแต่ความเยอะ
นั่งได้กี่คนน่ะ
ข้างหลังได้คนหนึ่ง
เองนะความเยอะเอง
มานี่มานี่ขับตามมาขับเห็นพี่เพร์ลไหม
มา
เห็นเห็น
ขับมาให้หนูหน่อย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เพอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงให้หาพี่เพอก่อนให้พี่เพอนั่งก่อน
เบะบ้าเบะ
หยุด
มา
ลงนั่ง
พี่เพอนั่งได้ไหม อ๋อนี่พี่เพอยืนอยู่ข้างหลังนี่ไง
มาเลย
ไปแล้วลาดตระเวนลาดตระเวน
มาเลย
เราต้องไปลาดตระเวน
พี่เพิ่มแต่ก็
ทำอย่า
อีกหนึ่งนาทีกำจำกัดพื้นที่พามอย่าออก
ทำอย่าออกนอกวงกลม
เข้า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 ทำกำลังจะออก
ตัวไหน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
I need consumables.
ทำดูแผนที่บ้างดิ
เนี่ยพาไม่ดูแผนที่เลย ต้องอยู่ในวงกลมอ่ะลูก
ก็อยู่ในโมกลม
ใช่ต้องอยู่ในวงกลม
หนึ่งตัวไหนนะ
เข้าไป
นี่วงกลมตรงนี้นี่แค่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันมีวงกลมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออเออ
เข้าไปเร็วๆพามเดี๋ยวเราก็ตายหมดหรอก
อยู่ตัวไหนอะ อยู่ตัวไหน
เข้าไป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 พ่อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับวงสามโอเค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 
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวรอซุ่มซุ่มแถวนี้ซุ่มแถวนี้ซุ่มแถวนี้
ซุ่มอยู่แถวนี้ซุ่มอยู่แถวนี้
โลสิ
ไม่ลง
เอา โล
ถ้าเราจะขี่
โล
เดี๋ยวรถหาย
โอ้ย
เดี๋ยวรถหายต้องขี่ก่อนต้องนั่งก่อน
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีคนยิงมามีคนยิงมาพามนู่นไงนู่นไง
ยิงกลับยิงสิ
ระวังระวังพาม อุ้ยลงมาก่อนลงมาก่อน เดี๋ยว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 
อยู่ไหนอ่ะ
พาเลยนะ
เพอระวังเพอวิ่งเข้าไปหาเขานั่นหลังต้นไม้เนี่ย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  เพอยิงได้สองตัวเลยเหรอ
ยิงน้อยยิงได้
We're the best. We are number one.
บ้า
ไปผลงาน
ขอ
We are number one.
เยอะเลยอ่ะ ไปเลย เราเราอยู่ไหนนะ
เฮ้ยนู่นนู่นยิงดิยิงดิยิงดิ เอาพวกเราเหรอหรือพวกเขาน่ะ
พวกเรา
เอาพวกพวกเขาเหรอพวกพวกเราพวกเราเหรอ
เอาจีแล้ว ไปยังเลยไปยังไม่เป็น
<laughs>
เยอะเยอะ
ของว่าเต็มตัวแล้ว
ปืนหมดนี่ไง
ขอเป็นเกียร์
หนังเขาไม่มีเลย อ่ะป้าวงหายไปแล้ววง วงหายไปแล้วอ่ะป้าวงหายวงหายแล้ววงหายไปแล้ว วงหายแล้
อ่า อันนี้คืออะไรคือจบแล้วเหรอ
ว จบแล้ว
เจอ
โอ้ได้เหรียญเหรียญเต็มเลย
นี่
อืมอันนี้มันก็เป็นแบบว่า
เป็นพอน้องเพอ พอน้องพามันยิงยิงยิงแล้ว
โอ้ย
อ้าว
น้องพาก็ยิง
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
ทำไมทุกคนโป๊หมดเลยอ่ะ
เอ้ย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 
นิดห้าสิบเจ็ดอ๋อนิดห้าสิบเจ็ด
อ้าวไปล็อบบี้ไปล็อบบี้
ล็อบบี้พี่ผมพี่
อ่า
บล็อบบี้
อันนี้ก็คือเกม PUBG นะครับคือเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเราก็มาลองเล่นกันดูนะครับนี่ เห็นไหมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบแบบเล่นเป็นนะมาคอมเมนต์ใต้ช่องเราหน่อยนะใช่ไหมครับ
นั่นก็ได้
ว่าเล่นยังไงทำยังไงทำแบบไหนเราจะได้เข้ามาดูอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้แบบเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยใช่ไหมครับ
หรือเราจะเราจะขี่รถก็ได้
เออมาขี่รถก็ได้ใช่ไหมครับอ่า
แล้วเขาจะบีบโทรเรา
ใช่ใช่โอเคสำหรับวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง
พระพันธ์แฟมิลี่นะคะ
เพื่อนมีด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย